ช่องของรักของหวงก็ขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องนี้นะคะ วันนี้ก็นำธนบัตรสองใบนะคะ แบงค์ 50 สองใบมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ฝาขวดไม่ต้องสงสัยนะคะ บางครั้งลมมันก็พัดปลิวนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้นะคะ ไม่มีอะไรแปลกนะคะ มาสังเกตดูนะคะ อย่างอื่นเหมือนเหมือนกันทั้งนั้น แต่ว่าข้างล่างจะชัดเจนหวา ไม่ว่ารูปอะไรตัวเลขอะไรชัดเจนหวา แต่ว่าข้างบนจะเบาบางหวานะคะ อ่อนหวานะคะ ไม่ว่าตัวเลขอะไรจะเป็นเส้น แล้วก็ลวดลายเส้นก็ไม่เหมือนกับข้างล่างนะคะ ข้างล่างชัดเจนหวา สำหรับรูปนะคะ ก็เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งสองรูปนะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ เพราะว่าของรักของหวงท่องมาขึ้นใจตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือมาแล้วนะคะ ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ ไม่เคยลืม แต่ว่ามันต้องมีสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่านี่เป็นด้านหลัง เดี๋ยวของรักของหวงจะพลิกให้ดูด้านหน้านะคะ ว่ามีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างไร ตอนนี้ก็เอาฝาขวดออก ขออนุญาตนะคะ เอาฝาขวดออกเสียก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพลิกดูข้างล่างก่อนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะสังเกตว่าเหมือนกันแบบว่าแตกต่างนะคะ เหมือนแตกต่าง นี่เป็นด้านหน้า พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ 50 นี่ชัดเจนนะคะ สีดำชัดเจนเลขนะคะ ข้างบนก็ 63 53 949 63 53 949 นะคะ ก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะ คราวนี้ก็มาดูด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะพลิกให้เห็นเหมือนกันแล้วนะคะ ว่าเป็นธนบัตรที่มีสิ่งแตกต่างอะไรนะคะ สิ่งแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือรุ่นนี้ อย่างอื่นเหมือนกันหมด เลขอะไรก็ไม่มีการแปลกนะคะ ข้างบนกับข้างล่างเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนก็คือมีราคาทันที เพราะว่าแปลกแหวกแนว ด้านบนก็จะมีช่อง พลาสติกนะคะพลาสติกใสเป็นรูปวงรีอยู่นะคะ แต่ข้างหลังนี่ไม่มี แต่อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะคะ เป็นใบ50เป็นแบงค์50เหมือนกันแต่ว่ามันมาไม่เหมือนกันแต่ คนละรุ่นกันนะว่าก็ไม่สามารถจะทราบได้นะคะ ก็ไม่ค่อย ชำนาญสักเท่าไรนะคะ เรามาดู พลาสติกนะคะพลาสติกที่ซองก็จะ เอ็นเป็นสีออกเขียวเขียวแต่ว่าเราไปซองที่อื่นนะคะ ก็จะเอ็นเป็น ซองแล้วก็เอ็นด้านนู้นนะคะว่าเป็นรูไปเรื่อยเพราะพลาสติกใสนะคะ แต่นี่มันอยู่บน กระดาษสีเขียวก็จะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ ก็ขออนุญาตว่างนะคะ นั่นแหละก็ความแตกต่างของธนบัตรสองใบนี้ก็คือ ด้านหน้า พอล่วงรอเก้าเหมือนกัน ด้านหลังพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เหมือนกันนะคะรัชกาลที่สี่ ข้างหน้าก็รัชกาลที่เก้าแต่ว่ามาไม่เหมือนกันก็ตี โฉงของพลาสติกใสนี่ที่เห็นสีเขียวก็เพราะว่ารองด้วย สิ่งสีเขียวนะมันก็เลยเขียวนะคะ ก็ได้นำไม้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ ถ้าทุกท่านมีใบหนึ่งก็ส้มให้มีซองนะคะซองแบบ ถ้ามีแบบไหนแบบหนึ่งก็ห้าให้ได้อีกแบบนะคะ จะได้นำมาเปรียบเทียบกูกันสำหรับวันนี้ช่องของรักของหวงก็ไม่มีอะไรจะมากวากในสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะสำหรับวันนี้บายบายค่ะขออำลาไปก่อนขอบพระคุณค่ะ